สวัสดีครับ วันนี้เชฟพลจะทำนะครับ ต้มไก่บ้านใส่ใบผักหวาน ใบผักหวานนี่อ่อนๆเลยนะครับ เราไปดูวิธีทำกัน ต้มไก่บ้านใส่ใบผักหวานก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะครับ อันนี้ไก่บ้านนะครับ แท้ๆเลยนะครับ ญาติป๋าเขาให้มานะครับ แล้วก็จะมีน้ำปลา
Okay.
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ อันนี้ต้นหอมผักชีนะครับ เหี่ยวๆ แต่ก็โอเคอยู่ พริก กระเทียม หอมหัวใหญ่ อันนี้ผงชูรสนะครับ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อย น้ำปลาร้านะครับ เพิ่มรสชาติ และที่ขาดไม่ได้เลย
Okay.
ใบผักหวานนะครับ อ่อนๆเลย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ประมาณ 18-19 นะครับ อายุ
ไก่บ้านมาจากนครพนมครับ น้องเอามาฝาก น้องฮักน้องแพง น้องสับ
โอ้โห
สับพอประมาณพอกินนี่แหละ โอ้มีดกับเขาดีวะ
วันนี้จะทำแบบบ้านๆเลยนะครับวันนี้
แล้วก็ใส่ไว้
ที่บ่นั่ง
เรื่องสับนี่ต้องให้ป๋านะครับ ชอบมากเรื่องสับเนี่ย
<laughs> ปั๊บ
โอ้
สับพ่อตอนพ่อกิน
เขาว่าคนกลัวเมียนี่มีดจะไม่คมนะ
มีดบ่ทาคมครับมีดบ่ทาคม
แต่ไม่ได้กลัวนะครับ เขาเรียกเกรงใจ
เออ
โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ ทำกินกันแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ใส่ใบผักหวาน มดแดงไม่มีเนาะวันนี้เนาะผักหวานก็นี่ละอ่อนๆนะครับ
เออ
เก็บมาแล้วก็
ค่อยเบิ่งคลิปนะ
ครับ อุ้ยทำกันกินแบบบ้านๆวันนี้ มีอะไรก็ใส่กันไปนะครับ เครื่องปรุงก็ได้แนะนำมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรขาดตะไคร้ใบมะกรูดธรรมดาธรรมดาบ้านเรานะครับ การทำกับข้าวก็วิถีชาวบ้านเราวันนี้
เสียงมันโอ้เห็นบ่จังซี่แล้วค่อยแซ่บเห็นบ่เนี่ย
บ้านๆนะครับ แต่ไก่นี้ก็ญาติเอามาฝากนะครับ จากนครพนมนะครับ
น้องฮักน้องแพงเขามาฝาก
คนญาติเยอะก็อย่างนี้แหละครับ
เออ
เดี๋ยวอีกสักพักนึงอะต้มไก่ก็จะร้องรำทำเพลงกันไป
อ่ะโอเค
ต่อไปเราจะไปต้มละ
ต้ม กระเทียมใส่ไปสัก4-5 เม็ด
อันนี้ใส่อะไรมั่งเนี่ยป๋า
ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่พริกไป10 เม็ด กระเทียมไปหัวหนึ่ง นี่เราก็ตำ ใจเย็นๆอยากกินของแซ่บ กระเทียมยิ่งกระเทียมนี่ใส่หลายแห้งแซ่บเลยคน กระเทียมโทน กระเทียมโทน
เดี๋ยวข่าตะไคร้นี่เราใส่ที่หลังใช่ไหมฮะ
ครับ เดี๋ยวเขาก็หั่นข่าตะไคร้ ใส่ที่หลัง
มะนาวก็ปลูกเองนะครับ ไม่ใช่ของผมหรอกครับของเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ต้มไก่ ตอนนี้นะครับน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวป๋าจะมาปรุงเครื่องนะครับ
เราก็ใส่พริกที่เราตำไว้
อันนี้อะไรป๋า
พริกตัวนี้จะมีพริกแล้วก็มีหอมกระเทียมแล้วก็ตอนนี้เราใส่ รสดี พิเศษก็คือกัญชาเข้าไปนิดนึงแล้วก็โคน
มีกัญชาด้วยเหรอ
มีกัญชาด้วย
ครับ
ใส่เข้าไปเห็นไหมใบกัญชาข่าตะไคร้ใบมะกรูดเติมลงไป เติมลงไป เติมลงไปเติมลงไป รอให้น้ำ
รอน้ำเดือดอีกครั้งนะครับ
แป๊บนึง ใส่น้ำ
ใส่เยอะไหมป๋า
ใส่ประมาณ เนี่ย1 ทัพพี
1 ทัพพี
ทัพพีครึ่ง
ครับ
โอเค แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดก่อนนะ
อันนี้น้ำเดือดแล้วนะป๋า
เดือดแล้วครับ
อันนี้ไก่อะไรครับไก่บ้านปะ
ไก่บ้าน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 เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเทปึ๊บแล้ว อย่าคนเยอะ
อ๋อคนนิด
คนนิดๆถ้าคนเยอะๆแล้วมัน
ๆมันจะคาวใช่ไหม
มันจะคาวแล้วก็
ครับ
น้ำราดลงไป
คือไก่เนี่ยครับถ้าเราไม่ใส่ไก่บ้านเราเอาไก่วัดได้ไหมครับ
ไก่วัดก็ได้ไก่วัดก็ได้ไก่อะไรก็ได้มึงใส่ไปแล้วบอกปอบกูสั่งเลย <laughs> ของนัวของนัว
อันนี้ใส่มากอร่อยมาก
ใส่มากอร่อยมากใส่มากก็หัว
หลกไหม
<coughs> หัวโหลกมาก เราก็ใส่
ต่อไปน้ำปลานี่ต้องตาหน่อไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ปลาต้องเป็นตาหน่อไม้
ครับตาอื่นนะฮะ
ตาอื่นมันไม่อร่อย
อ๋อ
ต้องตาหน่อไม้
บ้าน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  แม่ดูใกล้ดูใกล้
ใส่เข้าไปประมาณสักช้อนหนึ่งปึ๊บ
เค็มไหมครับเนี่ย
ไม่รู้อะ
โอ้โห กลิ่นนี้มาเลยนะครับขนาดที่ยังไม่เสร็จเลยฮะ
อันนี้
นะฮะเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะจะมาชิมรสชาตินะครับเอาชิมไปเลยก็ได้งั้นนะ
ชิมเลย โอ้โห
เป็นยังไงครับ
ถ้าใครไม่ได้กินก็ สุดยอดมาก
สุดยอดนะครับ
นะ ลองไปทำดู
อ่ะต่อไปจะรอให้เปื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา
เสร็จแล้วปิดฝาไว้
ใส่ผักหวานนะครับ
ใส่ผักหวานใส่ผัก
ผักหวานนี่ได้มาจากไหนปะ
หวานได้มาจากนครพนม
โอ้โห
น้องให้ไก่มาตัวหนึ่งให้ผักหวานมาเขาก็เลยมา เปลี่ยน
อ่อนๆเลยนะเนี่ย
อ่อนๆเห็นไหมเนี่ยผักหวานจากนครพนม
ถ้าเทียบเป็นอายุคนนะครับตอนนี้ก็ประมาณสาวนะครับ15 16นะครับ คุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าอ่อนแค่ไหน
มันจะอ่อนแค่ไหนจะหวานขนาดไหน
ถ้าอ่อนกว่านี้ก็อนุบาลแล้วล่ะครับ
อ่ะ เอาเชฟใส่เข้าไปเลยเดือดแล้ว
ต่อไปจะใส่ผักหวานแล้ว
โอเคหลังจากนั้นเราก็
ปิดฝา พอเลยเพราะว่าผักหวานมันจะเปื่อย
คนไว้ ผักหวานจะเปื่อย
ปิดฝาปิดได้เลย
นะครับ
โอ้โหกลิ่นนี้ออกเลยนะครับ หอม
หอม ลองไปทำกิน แกงไก่ใส่ผักหวาน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัว
ถ้ามีไข่มดแดงได้ก็ยิ่งแซ่บนะคะบอก
อันนี้เราขาดไข่มดแดงหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวเครื่องปรุงเข้าไป
มีอะไรมั่งป๋า
ตัวนี้ก็จะมีต้นหอมหอมเปรย์ต้นหอมแล้วก็หอม
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่แล้วก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศแล้วก็ใส่เข้าไปครับ
โอเค โอ้โห เครื่องเยอะนะครับวันนี้
ใส่เข้าไป
อร่อยอย่างแน่นอนใช่ไหมป๋า
โอ้ยบ่ได้กินเลย
นะครับ
ผู้ใดบ่ได้กินเลยบ่ว่าแซ่บ
วันนี้ ป๋าหงอนลงมือปรุงเองเลยนะครับวันนี้ เชฟพลให้เสียงภาษาไทย
สุดยอด นี่เป็นหมอหน่อยๆนี่เนาะ
เป็นไงป๋า ต่อไป จะชิมอีกรอบใช่ไหม
ชิมเลย
โอ้โห
โอ้ย
เป็นยังไงครับร้อนเหรอ
ฮ้อนพร้อม
โอ้อร่อยอร่อย
ฮ้อนพร้อมแซ่บพร้อม
ของหากินยากนะครับผักหวานนะครับ
Okay. คนจะได้กินก็ต้องไปหาถึงเขาคนนี้น้องไง
ครับ แต่วันนี้โชคดีมากเลยนะครับเชฟพลนะครับ
เชฟพลจัดให้
เชฟพลจัดให้เลยนะครับ เอาพูนๆเลยจันจะปะ
เนี่ย
แล้วก็ไก่บ้านด้วยนะครับโอ้โหมันเข้ากันดีมากอะ
อะไร อะไรคือพูนพูน
หมายถึงว่าตัก
อะไรพูนพูน
โอเค
อ่ะโอเคเลยอ่ะหนึ่งสองสาม ไปเฮ็ดน้ำจิ้ม ใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงใส่พริกป่น แล้วก็บีบผักนาวหน่อยนึง บีบผักนาวหน่อยนึงแล้วก็ใส่ผงชูรสบีบผักนาวไปหน่อยนึง จะออกรสชาติแบบนั้น เสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ย ที่เราปรุงเนี่ยเราไปใส่ปึ๊บ แล้วก็คน รสชาติมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดของแกงไก่ใส่ผักหวาน แกงไก่บ้านใส่ผักหวานครับ เดี๋ยวชิมกันเด้อ
ต่อไปชิม
โอ้โห
นั่ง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 อ่ะป๋าเดี๋ยววันนี้ นักชิมมาจากต่างประเทศนะครับ วันนี้จะชิมแล้วป๋าชิมไหมล่ะครับ
แกงไก่ใส่
แกงไก่บ้าน
ใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวานนะครับ โอ้โห มือสั่นมือสั่น
บ่ได้ถอน
แสดง ยังไม่ได้ถอนยังไม่ได้ถอน
โอ้โอ้เยี่ยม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 
ป๋า
เฮ้
เอา
นี่ข้าวเหนียว
ชิ้นไก่ด้วยชิ้นไก่ด้วย
เอาชิ้นไก่น้ำชิ้นไก่ใส่นี่ชิ้นไก่ใส่นี่ครับนี่เอานี่เอาข้าวเหนียวไว้นี่
กินไก่
กินไก่ด้วยกินไก่ด้วย
นั่นละ
เอ้ยมือสั่นบ่ได้ถอน
โอ้โหเป็นยังไงวะโอ้ย
เยี่ยม
เป็นยังไงครับ
ยังไงยังไง
สมชื่อสมชื่อเชฟพล
เดี๋ยวยัง โอ้โหอ่ะ
เดี๋ยว
คิวปางหวนแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวชิมเหมือนกันโอ้เสียดายเบียร์ด้วยว่ะกินมาแล้วสดน้ำมันร้อนนี่มันอดหลอดแซ่บก็แซ่บเชฟไหม
เป็นอาหารบ้านๆนะครับหากินยากมากนะผักหวานเนี่ยเขาเรียกว่าอาหารชั้นสูงนะ
สิกินกับข้าวเหนียวก็ได้สิกินกับข้าวเจ้าก็ดี
ครับ กับข้าวก็บ้านๆอย่างนี้แหละครับ แล้วก็จะมีพวกหมูปิ้งเนาะอันนี้จิ้มแจ่วนะน้ำเขาเรียกน้ำจิ้มแจ่วนะ
นี่แหละแจ่วนี่แจ่วแซ่บแซ่บคักแซ่บเนี่ยเสร็จแล้วเฮาเวลาเฮากินเฮาก็ตักชิ้นไก่มาใส่ถ้วยใส่ถ้วยปั๊บเฮาก็ปึ๊บเฮาก็กินแบบ
โอ้โหไก่บ้านนะ
ปึ๊บ ไก่บ้านเหนียวโอ้
สั่งตรงจากนครพนมนะฮะญาติเอามาฝากนะครับ
ไก่แม่สาวไก่แม่สาว
วันนี้เอาแต่ไก่บ้านมานะไก่วัดยังไม่ได้เอามาตอนเนี้ย
โอ้โอ้อ้าวเป็นเราไปจิ้ม
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยวเชฟพลชิมก่อนว่าอร่อยจริงหรือเปล่ากลัวป๋าโกหก
ผักหวาน
มันจะเข้ากันมากกับต้มไก่นะครับใส่ไก่เข้ากันดี เสียอย่างเดียววันนี้ไข่มดแดงไม่มาเพราะ
ไข่มดแดงมากมาถึง
ใส่ไข่มดแดงเข้าไปนี่โอ้สุดยอดเลย
ครับ โอ้ถ้าใส่ไข่มดแดงนะบอกตรงเลยครับอาหารมื้อนี้เนี่ยเป็นอาหารชั้นสูงแล้วก็โอ้โหวิเศษมากนะป๋านะ
แซ่บแซ่บ
อันนี้ก็หมูปิ้งนะครับกินแบบบ้านๆนะครับป๋าเอาอะไรมาล้างคอนิดนึงเชฟพลนะฮะ
ล้างคอครับ
ครับ
เอาป๋านี่ล้างคอครับเอา
ถ้าใครชอบคลิปนี้
ล้างคอ
ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เชฟโบพลนะครับแล้วก็ชาวร่มม่วงด้วยนะครับ
แซ่บสุดยอด